สวัสดีครับ วันนี้พบกับหมอโจนะครับ นายแพทย์เศรษฐวุฒิเลิศลักษณ์ปรีชาครับ จาก Anti Aging by ทศแพทย์ครับ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศในวัยรุ่นนะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะคิดว่าการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศต้องเกิดในผู้ชายวัยกลางคนหรือสูงอายุเท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วไม่จำเป็นเลยนะครับ สามารถเกิดขึ้นได้ที่ช่วงอายุไหนก็ได้ โดยสาเหตุหลัก ๆ เนี่ยอาจจะเกิดจากโรคประจำตัว การใช้ยาอย่างเรื้อรัง ความเครียด หรือการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ก็ได้สำหรับแนวทางการรักษา หมออยากให้ผู้ป่วยเข้ามาปรึกษาเพื่อรับการรักษาอย่างตรงจุดได้ที่ศูนย์ของเราเลยนะครับ อย่าปล่อยให้ทิ้งไว้นานเกินไป จนเป็นปัญหาที่รักษายากและรักษาไม่ได้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานต่อไปด้วยครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ